อัปเดตนะครับเรื่องราวของราฟาเอล เบนิเตสครับ ราฟาเอล เบนิเตสครับเป็นอีกหนึ่งกุนซือนะครับที่วันนี้นะครับยืนยันว่า เขาสนับสนุนนะครับให้ชาบี้ อลอนโซ่นะครับเป็นคนที่ใช่สำหรับการคุมทีมลิเวอร์พูลนะครับ เบนิเตสปัจจุบันนี้นะครับคุมทีมสโมสรเซลตาบีโกอยู่นะครับเซลตาบีโกกำลังหนีการตกชั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับนักข่าวไปถามเบนิเตสนะครับว่าคุณเห็นด้วยกับการตั้งอลอนโซคุมลิเวอร์พูลหรือไม่เบนิเตสตอบสั้นๆนะครับว่าอลอนโซคือผู้ชายที่ใช่สำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ก็นั่นคือความเห็นของเบนิเตสครับแต่ฟินเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับยังตรวจสอบสถานะผู้จัดการทีมหลายคนอยู่นะครับ ฟังข่าวลิเวอร์พูลฉบับเต็มลิงก์ล่างนะครับ